ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC แปดสิบสาม แปดสิบสี่ คนที่ติดตามผมอยู่นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย มาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้เรามาทำกับข้าวกัน
โอเค
ทำกับข้าว
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ปลาหมึก
ปลาหมึก แล้วกุ้ง
กุ้ง แล้วก็ปลาทอด
ปลาทอดปลาทอดอีกไหมคะ
เห็นไหมเห็นไหม แสงย้อนเปล่า
เห็น
เอาเห็นดิ น้องขิมต้องดูว่าแสงย้อนไหม ให้ผู้ชมดูถามพ่อมาว่าอ่า
ไม่ นี่นะคะ
อืม มีปลาหมึก เอามาส่องส่อง แพงแพงกล้องลง เออ
นะคะ
อื ม กล้อง อืม มาตรงนี้ดีกว่า
มา
มีอะไรบ้าง
มี มีปลาหมึ
น้องขิมบอก
ก แล้วก็กุ้ง แล้วก็ปลาทอด
โอ้ย
นะคะ
ขาค่ะ
แล้วเราไปดูกันอีก
ไปดูอะไรอีกครับ
ไปดู
อันนี้คือ
แกงขี้เหล็กค่ะ
แกงอุจจาระเด็ก
โอเค
ใส่ภาพยนตร์โคร อันนี้เราจะทำการอุ่นอีกนะครับ
อุ่น
อุ่นครับ
โอเค
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่ะ เดินตามมากล้องมา กล้องมา เดินตาม น้ำมันนี่เสียแล้วนะ น้ำมันนี้ต้องทิ้งแล้ว
โอเคค่ะ
น้ำมันต้องทิ้งแล้วค่ะ น้ำมันเสียแล้ว
โอเค
น้ำมันเก่ามากเลย
ใช่
น้ำมันเก่าครับ
น้ำมันใหม่ต้องเอาวันไหนคะ
น้ำมันใหม่เราไม่เราไม่ได้ทอดแล้ว แต่ตอนนี้เราก็ต้องทิ้งก่อน เพราะว่าเราจะทำการทำกับข้าวใหม่ครับ
คืออุ่นใช่ไหมคะ
เราต้องจุดแก๊สก่อนอุ่นครับ อุ่นครับ อุ่น
นี่จุดแก๊สแหละ
อ่ามันกล้องตามมา เอออุ่นใส่อะไรดีนะ
สวัสดี
กล้องกล้องกล้องตามมา
ทุกคนด้วยนะคะ
เดินเข้ามาเอ้ย กลัวไม่เห็นคนสวย
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ
คือหม้อใช่ไหมคะ
หม้อ เราจะอุ่น เราจะหม้อไหนอุ่นดี
เดี๋ยวหนูนำเสนอ
เอาหม้อนี้อุ่นไหมหม้อนี้ไหม
ไม่ค่ะเรา
เอาหม้อไหน
ก็เอาหม้ออันนั้นน่ะ
โอ้ย อันนี้มันหม้อใหญ่เกินไป อันนี้ก็พอแล้ว
โอเคก็ได้
อันนี้ก็ได้
โอเค
อ่ะทำไมมันมืดจังเอาส่องไฟดิแปลงมา
ไม่รู้อ่ะเอาฟัง
เอาหม้ออันนี้อุ่น
นี่นะคะเอาหม้ออย่างนี้อุ่นนะ
อุ่นอันไหน อุ่นอันไหน
แล้วก็อุ่นอันนี้
อุ่นอันนี้
ใช่
อุ่นอันนี้ เอาโอเค กล้องมา โอ้ย ยอดเลยเพราะว่ายูทูบเบอร์แน่นอนเลยโตขึ้น กดไลค์กดแชร์ให้ลูกสาวผมหน่อยนะครับน้องขิมอะไร
กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะ
น้องขิมอะไรฝากช่องด้วย
น้องขิมฟันนี่กับพ่อชัดใจคอง
ก็ชัดชายคอกับน้องขิมฟันนี่ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกดิลูก
กำลังใจด้วยนะคะฝาก
อืม หนูเรียนอยู่ปไหนบอกท่านผู้ชมด้วย
ป หนึ่ง
ปหนึ่งหนูต้องการ หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์เปล่า
จับ
เออ หนูต้องการยูทูบเบอร์เปล่าบอกดิ
หนูต้องการค่ะ
ช่วยหนูหน่อยนะคะ
ช่วยหนูหน่อยค่ะ
ติดใจชอบชอบถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบ่อยๆก็ว่า
ใช่ค่ะ
ถ่ายให้ดูบ่อยๆ
เดี๋ยวเราต้องเอาเตาหลิวหรือว่านี้ไหมคะ
อืม ต้องถ่ายให้ดูบ่อยๆ
เดี๋ยวมาค่ะแป๊บหนึ่ง ต้องใช้อันนี้ไหมคะนี่ ใช้นี้ไหมคะ
อ๋อนี่เหรอคะเขาเรียกอะไร
เรียก
สัพพีติโย
พระพีติโย
ตะหลิว
ฮะตะหลิว
ทัพพี
พระพี
ทัพพี โอ้น้องขิมเก่งมากเลย
พระพี
ยอดเลยอ่ะ
นี่นะคะดูสิน่ากินไหม มัน
น่ากินไหมคะ
เหมือนอุจจาระเลย
โอ้ย อุจจาระเด็กขี้เหล็กขี้เหล็กแกงขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
แกงกะทิขี้เหล็ก
ใช่ค่ะ หอมมากเลย
น้องขิมพูดเล่นเหรอเมื่อกี้
ใช่ค่ะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะพี่พูดมันเหมือนเฉยๆ
ยูทูบเบอร์นั่นเนี่ยยูทูบเบอร์เนี่ยติดตามน้องขิมฟันนี่ด้วย
ติดตามเขียนฟันนี่ด้วยค่ะ
ติดตามพ่อ ชัด ชายคลองด้วย
ติดตามว่าชัยชายคลองด้วยค่ะแล้วก็มากินกันได้นะคะที่กะลาโหมสายอะไรพ่อสายห้าใช่ไหม
ใช่ห้าครับ
สายห้านะคะที่กะลาโหมสายห้า
อืม
นะคะมากินกันได้เด้ออยู่ซอยแปดเด้อ
เฮ้ยสุดยอดเลยยูทูบเบอร์
เลี้ยวเข้ามาตรงป้อมตำรวจแล้วก็ไปเลี้ยวตรงอันนี้ทักมาเลยค่ะ
ทักมาเลยทักมาเลยจะมาทักมาเลย
ก็มาทักมาเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูบอกกลับว่ามาได้นะคะ
อืม
โอเค
แล้วพ่อน้ำเปล่าก่อน ตามมา
มา ตามไปกัน พ่อน้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่ามาเติมมันแห้งมันแห้ง
โอเคไป
มันแห้งเราเติมน้ำเปล่านิดนึง
น้ำเปล่านิดนึงมันแห้ง
อ่า น้ำเปล่า มันแห้งใช่
ใช่ไหม แห้ง ขอ
นิดนึง
ขออนุญาตใส่รองเท้าก่อนนะคะ
ยูทูบเบอร์ของจริงนี่หว่า
เนี่ยค่ะ
ลองชิมดู
อร่อยไหมคะ
ชิมดู
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อะไรนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ใช่ค่ะ
แค่เห็นหน้าลูกสาวก็อร่อยแล้ว อืมเห็นป่ะเนี่ยย้อนแสงป่ะ
อืม
มันมัวหรือเปล่าลูก มือนิ่งๆเออ แกงอุจจาระ <laughs> แกงขี้เหล็ก
อืมนี่
ใส่ภาพยนตร์โคร เอามานี่
เอ๊ะเขียนพ่อหนู
กล้อง
มา
เออ
ดูกัน
เราใส่ถ้วยเดิมนะครับ
เฮ้ย ถ้วยเดิมถ้วยนี้นะ
จะไม่ต้องเปลืองน้ำเราต้องอ่า ไม่ต้องเปลืองน้ำเราต้องประหยัดนิดนึงใส่ถ้วยเดิมถ้วยเก่า
ถ้วยนั้น คิดว่าถ้วยนั้น
ครับ อืมถ้วยนี้ดิ
ต่อไปทำอะไรต่อคะ
ต่อไปก็จะไปอุ่นไอ้ตัวนี้ฮะอุ่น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 ผัดผัก
พ่อ stop ไว้ก่อนไหม
ผัดผักครับ
stop ไว้ก่อนไหม
เออเราซอสไว้ก่อนก็ได้ ทำเป็นป่ะ
เป็น โอเคเมื่อกี้ที่เราไปอาบน้ำมาค่ะมาดูเรากัน เฮ้ <laughs> เรามาอาบเราไปอาบน้ำมาเมื่อกี้เนาะอืมใช่
ครับครับ เปิดกล้องได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
สต็อปก่อนแป๊บนึงได้ป่ะเดี๋ยวผัดก่อน
โอเคค่ะ
เลยทำอะไรจ๊ะ
ทำอะไรจ๊ะ
จะมาผัดผักค่ะนี่มาแปลสภาพผักนะจะมาเนี่ยผัดผักนะคะเดี๋ยวจะมาทำเป็นผัดกะเพรา ผัดกะเพรา
โอเคแป๊บนึง
กล้องตามมากล้องตามมาใกล้ๆผัดกะเพรานะคะอ้าวกล้องตามมา นี่เราก็จะใส่ไอ้นี่ค่ะ
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่พริกกระเทียมที่ตำไว้นะจ๊ะพริกกระเทียมค่ะนี่พริกกระเทียม
เพราะหนูเป็นคนไม่ชอบกระเทียม
เออไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันกินเอง
โอเค
เธอก็ทำคอนเทนต์ไปสิพูดดีพูดดี
โอเคค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะอร่อยแน่นะ
อืมหอมจัง
อ้อหอมนะ กระเทียมทำให้หอมนะคะ
อ๋อ ค่ะ ไม่หอม
นี่
ปึ๊บ
เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันกล้องย้อนแสง
เราจะใส่ อืมเอากล้องรับแสงนะเนี่ยใส่นี่หน่อยนึง
เพราะว่าพ่อเป่าปังค่ะ
ปึ๊บ หน่อยนึง ซีอิ๊วดำหน่อยนึง
เดี๋ยวผัดให้นะคะ
ค่ะ
ผัดอีกเลย
โอ้โหหอมมากเลยค่ะ
หนูก็หอมมือหนูค่ะ
เป็นไงคะท่านผู้ชม
อร่อยเนาะ
เราจะใส่ ชูรส
ชูรสผงชูรสอย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวผมร่วง
ผมร่วง โอเคใส่นิดนึง น้ำตาลหมด
เดี๋ยวซื้อให้ไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องน้ำตาลในตู้เย็นมีอยู่ไม่ต้องใส่ละ นี่ก็หวานแล้ว
เมื่อกี้ใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลทราย
เอออ่ามาแล้วก็เติมผักนะคะเติมผัก
ผัก ผักอยู่ไหนอะผักอยู่นั่นไงเห็นไหม
ผักผัก ผัก เติมผัก
นั่นไงผัก นั่นไงนั่นไงกวาดลงมาแล้ว
เติมผัก หอมไหมคะหอมไหมครับ
หอมค่ะ ไปชุนนิดนึง
น้องขิมฟันนี่มีอะไรที่จะถามพ่ออีกไหมครับ
มีค่ะก็คือก็คืออะไรคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ชัดใจคองกับน้องขิมฟันนี่แล้วถ้าใครอยากมากินก็มากินได้นะคะที่กะลาหมใส่ห้าค่ะ
จังหวัด
จังหวัด
นะ
จังหวัดนครปฐม
อำเภอสาม
อำเภอสาม
สามพราน
สามพันนะคะ
สายห้า ซอยอะไรคะ ซอยอะไรซอยแปด
ซอย ซอยแบบชุนมากเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรคะรีไซเคิลเหรอน้องเข็ม
ค่ะค่ะ
รีไซเคิลกับข้าวเหรอ
แค่ศูนย์